อาหารทะเลให้
ผู้ใดนะ
ตรงมีแรง
ตั้ง6,000นะเขาบอกอะ
6,000
ผู้ใดซื้อ
จ่ายเอา 4,400จ่ายเอา4,400
กิโล อ๋อ4,400
ไม่เขาบอกรวมกันแล้วทั้งหมดก็6,000ซื้อให้กินเขาบอกอยู่
เออ
โอ้โ
อยากให้กิน
กิน
ห
ถ่ายบินมาแล้วถ่ายบินมาแล้วตอนนี้ชัดชัวร์
นี่ เออ
ซื้ออะไร
กุ้ง
สั่งมาแล้วเหรอ
มาแล้ว
เอามาละ
รอรับได้เลย
รู้กี่วันถึง 2 วันพรุ่งนี้
ถูกใจใครไม่รู้
เสือบอกลูกท้องรอ
ตรงนี้
ถูกใจเสือพาไป
ตรงนี้ถึง
ตั้งกล้องให้ป้าเลยมือ
หาโมงตั้งหาโมง
ไป
นะ
ไม่มีกล้องเอาขาด้านใหญ่เสือตั้งให้กล้องให้ป้าหน่อย
ก็ไม่รู้เลย ผมไม่รู้เลย
เออ
คุยกันอยู่ตลอดผมบอกกันเลยไง
เรื่องที่มึงท้องแล้วก็บอกเขาดอก
เรื่องเหนื่อยๆบอกดีจัง
เรื่องเหนื่อยๆต้องให้มืด เรื่องอย่างนี้ไม่ต้องบอก
มืดปูนเหลืออยู่บ้าน 6-7 กระสอบมาสั่นวะ
นี่อะไรเนี่ย PT มันคืออะไร อ๋อนี่สีเครื่องปริ้น
จริง
นี่แหละ
มันมีสองอัน
สีเครื่องปริ้น
ของใครเนี่ย
เนี่ยอย่างเงี้ยต้องเก็บไว้ไม่เห็น
ไปอีกด้านนึงมาหน่อยอีกด้านนึงหน่อย นี่ใส่เอกสารหน่อยนี่เอาเนี่ยโอ้โห ว่าอยู่โคตร
ไปทางไหน
อะไรดีอันนั้น
เข้านู่นนี่ดินี่ดิ เขาได้สองทางเลย
เก็บอะไรออก
เอ้ยพรุ่งนี้เราจะได้กินกาแฟแล้ว
คนอันนี้ออกหมดไปออกไปได้บอก
พรุ่งนี้จะได้กินกาแฟแล้วแต่ไฟยังมาเลย
นี่กระดาษ ต้องเคลียร์ให้มันเรียบร้อยก่อนแล้วไฟมาทุกอย่างเสร็จสะอาดสะอาดแล้วก็โอเค
ไปรับไปเอง
รับเฮ็ดเองบ่ได้ยินบ่ป้าแตน
จ้างสร้างมาจากบาท
ป้าแตน
ฮะ
ปอมือบอกรับเฮ็ดเองบ่
อันกูเฮ็ดสะเฮ็ดได้
เออ
เอาห่ออะไรจะเอาใส่อะไร
เอาเฮ็ดบ่ได้
ไอ้ใส่ตู้เลยป้า พี่แอนเอานั่นให้หน่อยดิ
ว่าไงคะ
ไม่ปัดอะไรนะ เออ
ที่ปัดใช่ไหมคะ
เดี๋ยว
ยัง
ไม่หมดไม่หมดเพิ่งเข้ามาแล้วน่ะ
อ่า
เออเอกสารออกไป โอ้ย
เอาคนใช้ก็เลย
นี่อะไรทูบหรืออะไร โอ้ทูบมาซ่อนอยู่ในนี้
เห็นบ่ปล่อยออกมาเมื่อวานน่ะ
เอาเสร็จซะก่อน เออเอาออกหมดเลย สีหมด
มันเป็นตารางนะแบบนี้
เอาเขามาเลื่อนสั้นอันนี้นะ
แมทอยู่นั่นนะเสือแมทอยู่ตรงเสาเด้อ
ไปนี่ค่ะแม่ ทันไหมเนี่ยเลื่อนเอาไปนี่ให้หน่อย
จับใส่แมท
เนี่ย
เดี๋ยวอย่าใช้ขยับตู้เกี่ยวได้
ประกอบตู้
ประกอบตู้แล้วประกอบชั้น
ประกอบชั้น
สาวตรงไหน
นี่ไงเสาเนี่ย
เดี๋ยวเอานี่ขยับ มานี่มานี่ก่อนก็ขยับมานี่มานี่แล้วก็ค่อยเอานี่ใส่ตู้แล้วก็ใส่ขาตู้
เออ เออ
ได้
นี่ขาตู้ นี่ขาตู้
ไม่ใช่
เดี๋ยวเขามาใส่
ถ้าโต๊ะ
มันยังอยู่ นาฬิกานี่ใช้ได้หรือเปล่า
ขาตู้
ทานหมดบอก
ขาตู้เนี่ยมันเครื่องกรองน้ำอะไรสักอย่าง
ขาตู้หมุนเขานี่ขาตัวนี้ละ
เอา กล้องไอ้นี่
นี่นะมันอยู่เนี่ยก็หมุนเข้า
ขาตู้ใช่ปะ
นี่บอลนะตาม
มีอะไรที่เหลือ
ทีมเนี่ย
ปล่อยเอื้อนตู้ เอื้อนโต๊ะ
บอกถุงขยะมาแล้ว
เออทิ้งขยะ
เอื้อนขาตู้ ขาตู้ใช่ไหม
ไม่จะเอาแล้ว
เอาไว้ในตู้เนี่ยเจียหลัง
นี่อะไรเนี่ยโอ้ของที่วัดเนี่ยเลย
มันมีของใครเนี่ยไม่รู้เลยนี่เปิด
มันเต็มอยู่นี่ นี่คือเค้กอะไรอ่ะ
ไปผมไม่รู้สึก
ไม่เอาออกหมดมันเต็มแล้วร้านใช่ไหม
อันนี้เอาออก
เราอยู่หน้าออฟฟิศ
ตรงนี้เอาออก
นะ ตรงนี้จะขยับมานี่หน่อยแล้วจะเอา ไอ้นี่ยกขึ้น
นะ
เอาไอ้เนี่ยไอ้นี่มานี่ แต่ไม่ไหวเราต้องให้มือมันหนักถ้ามันก็ขนอุปกรณ์เขาออก
อันนี้ก็คือ
อุ้ย
ไหน
ไป
ไม่ข้างเดียว
ไม่หาไม่สาย
มันเป็นสายหัวคอมเครื่องนี้นึง
เอาทีมคอมเก็บไว้อันนึงไว้
เอาไว้
เอาเครื่อง
เดี๋ยว
ของเขา
เดี๋ยวให้บอกว่าขึ้นนี่ก็ได้
ใช่ไหมเราเปลี่ยน
เดี๋ยวมันจะหาไม่เห็น
เดี๋ยวเซ็ตก่อนเซ็ตก่อน
อันนี้มา
เอาของเขา
ตรงนี้เอานี่ก่อน
เอาเรื่องนี้
เพราะว่าอันนี้เป็นอุปกรณ์
ต้องเข้าช่องแคบ
อันนั้นกองรถครับ
ช่องแคบ
มีสองอันใช้กองได้
นี่เอานี่ก่อนเพื่อความ
ผมว่านี่เหรอ
เออ
แต่มือปิด
อันนี้ก่อนอะไร
อยู่ตรงยวนเป็น
ไอ้มืออะไรสักอย่าง
ปิด
เนาะมันหนัก
ขนาดนั้นต้องทำอะไรให้เขารอละอัน
อันนี้ถ้วยเล็ก
ตัวเลข
ไม่จดไง
ตัวเลขเออ ไว้
ได้อยู่เสือ
บินใช่ไหมเอาไว้จดออเดอร์ โอเคเอาไว้ก่อน
เราไปจดเลข
เนาะ
เลขค่าไฟ เราไปจดค่าเลขไฟแล้วนะ
ไหนอ่ะยาก
อันนี้ก็คือ
อันนี้ที่มันเนี่ยกล่องนี้ต้องเอาไปไว้ที่ออฟฟิศ ค่อยเคลียร์ไอ้ของแรกนะ ค่อยคัดแยกไปก่อนแยกเป็นกระมังก่อน
กล่องแรกมีแต่ผ้า แต่อันนี้แล้วก็ แต่แข็งมันก็ต้องแยก
นี่มารู้แต่ว่านี่มีเงินเหรียญ
นะ
นี่
เออมีเงินเหรียญละนะ มันจะเบิ่งมาแล้วว่ามีเงินเหรียญ
สวัสดีค่ะ น้องวิทย์ ค่ะ
ครับ ว่า
เปิดไปเปิดแล้วนะคน
อ๋อ ระวังปกก่อนพี่แกจะค้อนแจ้งป้าแล้วเขาวางเลย
จ้ะ
ป้าบอยู่ครับอยู่นี่แหละ
อ๋อแกยัง คุณลงมาก่อนคุณลงมาหน่อยก่อน โทรหาแกติดหรือยัง
มือแกอะไรมือ
ฮะ
ได้คุยแต่เมื่อวานเนี่ยค่ะป้ามันยังไม่ได้คุยเลย
ยังไม่ได้คุยเลยบอก
อันนี้เหรอ
เอาเพราะว่า
เดี๋ยวนะ
เราบ่เปิดโทรศัพท์เนาะ
อันนี้กุญแจ
อ๋อ
อันนี้กุญแจ ไอ้เครื่องคิดเงินเนี่ย
เดี๋ยว
ตู้คิดเงิน
เอาตัวที่เงิน
แมน
ไว้นี่ไว้นี่ไว้นี่
ก็แยกต่างหากไม่ใช่เป็น
เดี๋ยวค่อยเก็บกุญแจ
กุญแจคิดเงิน
คือที่เงินจะสั่งใหม่เขาเสียปลักอะไรเลยเหรอ
บ่รู้เขาบ่เคยใส่
เออ
ต้องถามไอ้แอน ก็จะสอนไอ้แอนอยู่
เดี๋ยวแกเรามีละกุญแจก็ได้ เดี๋ยวเราเช็คว่า อยากใส่ฝากาแฟ
เหลือ อ้าวปากเลย
อะไร
อ้าว
ซื้อหน่อย
เคลียร์ไปก่อนเลย
ไปร้านไหน
ครับ
เออ
ลองร้านไหน
น้ำมาเคลียร์ไปก่อนเลย
ยังบ่รู้กับไฟยังสามารถ
ไม่รู้
ต้องหาไฟ
แต่ไม่รู้ว่าแต่ก็
เนาะ หนักนะ เปิดไปเหรอไม่บอก
ตัวเองเหรอ
เราเดี๋ยวเราเนาะกลับมาเรื่อยๆ ไปไหว้พระที่ไปไหว้พระอะไร
เหยียบปูน
เป็นอะไรไปเลย
เกือบปูนใส่
ค่ะ
พระ
ย้ายเขานี่เลย อันนี้เหรอ อันนี้ต้องเอาไหม
เดี๋ยวใหญ่เก็บได้เหรอ
ไว้ข้างบนนั้นมันจะได้มองเห็นง่าย ไว้ตรงนี้เราก็
แก้วกาแฟเนาะ
อันนี้เราก็เอาไม่ได้
แล้ว ก็สลา
โอเค
ทางตรงไหนว่าฟ้าใช้อะไร นี่เหรอ
เคลียร์เคลียร์ เยอะนะ อันนี้
พูดตรงนี้ไม่ได้กิน
เลยเนาะ
ไม่ได้ ไม่บอก แต่ว่าเฮา
เอา ไป
ไปเย็น แค่นี้ไม่สั่ง ที่โดนไล่
ผมจะเปิดเข้ามาด้วยเหรอ
เอาเลยคนเดียวก็ต้องกวาดใช่ไหม อืมเปื้อนแล้ว
ติดตั้งมา แล้วก็
กวาด
อันนี้ก็ใส่มา
เอาเลย
วาง
ช้อนเลยเขาจะได้หา
โอ้ไว้ที่ผมไล่ไล่คือมากเอาไว้ใส่
คนไปคนมาเจอของดีปุ๊บ
ให้ใช้นี่หน่อย โอ้ย เคลียร์ให้
นี่เขาเรียกอะไร
สิว สิว
ขาที่ไม่ได้มาใส่
สิว
ไว้
มวยสิว
มันเป็นสิว
อยากมืดมานี่พูดอะไรบอก ไปของมืด ไม่เอามืดอ่ะ
ไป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 
สูงนั่ง ใช่ไหม เดี๋ยว ไปมันมาไหวแล้วมัน
พี่เสือ
ใช่ ยก
ไว้ตรงไหน
ไว้ให้จับนี่ โอ้เสียสละว่าข้าม
พอยัง
เก็บไว้นะ พอเรายกโต๊ะนี้ขึ้นได้เราก็หาที่นั่นก่อนไม่ต้องเอาไปซ่อมไปอะไรอยู่ขยับมาแค่เอาโต๊ะขึ้นได้
โต๊ะขึ้นไป
เอาขาโต๊ะใส่ขาโต๊ะได้นะ เดี๋ยวไม่ต้องขับ
อันนี้มันไม่ได้ว่างเลย
ไม่ต้องไปไว้ข้างนอก
ว่างโต๊ะเสียเลย
ว่างแบบ
นี่นะ
ว่างแบบนี้เลยเหรอ
ไปเอาในนี้ก่อน
ใส่ขาโต๊ะก็จะสูงประมาณนี้
แล้วเราค่อยเคลียร์
เราชงกาแฟ
ล้างเลย
ส่งของให้
รู้อยู่แล้ว
ให้มันเป็นเคียงโซนนี้คือโซนที่ตัง นี้คือโซนที่ชง ตรงนี้มันวางได้ตรงหน้าวางนี้ได้วางตรงนี้ก็ได้
ดูพร้อมกัน
นี่สำคัญคือที่ไอ้มืดมาใส่ขาโต๊ะ
ไม่ได้มืด
ไม่ได้ออกเอาออกเลย
เอาออกเลย
ไอ้เรื่องเป็นเอกสารเนี่ยค่ะ
เอาแก้ออกไปก่อนก็ได้แล้วค่อยใส่ไปทีตั้งไว้ข้างบนก็ได้ข้างบนก็ได้แล้วแต่
มันนั่นนี่เลย
เรื่องอะไรเนี่ยมันจะทราบ
มันจะไม่หนักเวลาเขายกขาโต๊ะ
แต่ที่สำคัญเขาเอาออกแล้วใครเป็น
เอ๊ะเดี๋ยวเข้าลิ้นชักนี่แหละหรือเปล่า
โอ้ตั้งหลายอย่าง
นั่นแหละเพราะว่าเก็บเอกสารอยู่นี่
มันก็ขนออกก็ได้ ที่ใส่ผงเวลาชงกาแฟ เอาหน่อยก็ได้พูดเอาข้างบนก็ได้ ได้มือไม้ขาโต๊ะมันใส่หมดขา
เสือเลยส่งกาแฟเสือ
ไอ้อะไรต้องส่งตัวเอง
นี่นี่เด้นี่
อยากกินอะไร
แนวอันเมนูโชว์
โอ้ ไอ้ตำรา
เตรียม
เกือบแล้วจะไม่เหลือจ้า
ตำราแล้ว
ไม่เก็บอะไรให้เลย
รอช่างไฟมาติด
ตำราชงกาแฟ
เฮ้ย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 
ไฟเครื่องทำกาแฟนะก็
เฮ้ยเฮ้ย
สามารถทำได้สำหรับที่นี้สวัสดี
เห็นกระเป๋าไม่ได้ว่ะเพราะมีเงิน
เฮ้ย
นี่กุญแจ
มันมีลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งต้น
เอาหมวกไปไว้กับเพื่อน
มา แยกไว้กับช้อนตัว นี้
อย่าง
ช้อนตัวนี้ เดี๋ยวจะไปถ่ายเอกสารมาใหม่ เดี๋ยวก็จะไปถ่ายเอกสารมาใหม่อันนี้
อืม
อันนี้นี่
อันนี้อะไรมาต้อง
อันนี้เขาทำยังไง
ใช้กันวะเนี่ย
นี่บอกบิดบัว
จะใส่กระ จะปิ้งเลยคิดว่าเป็นจะปิ้งอย่างเดียวเลย
อันนี้อะไร
มันขาดลาหรือเปล่าวะ ป้าบ้านเอาใส่ไว้กระเป๋าให้ป้าหน่อยอย่าลืมกระเป๋า
มาจาก มา
กระเป๋า
มีชื่อหนูด้วยเหรอ
เสือเห็นที่ตักขยะไหมเสือ
ทำไมไม่เคยเซ็นเลย
เสือที่ตักขยะอยู่ตรงนั้น
อันนี้ก็ต้องไปล้างเลยไหมเนี่ย
ยังไม่ได้ออกหมดเลยนี่
เอานี้เราไปล้างเลยนะเนี่ย
อันนี้อะไร
อะไรใส่
เสือ เห็นเอาที่ตักขยะอยู่
อ๋อนี่ตำราอีกนี่
ที่ตักขยะ
ทำลายอีกเหรอ มาได้บ้าน
ตาจะทายไหนก็ไม่เห็นเลยนะเนี่ย
เอาใส่กระเป๋าให้หน่อย เกือบแล้ว
ตำราบัญชี
ไม่กวาดไม่ต้อง
นี่ มีใครเขียนจดหมายน้อยนี่อ่านไม่ออก
จะมาหาคนรักเอาไว้บอก
แอบอ่าน
โอ้ยอันนี้ไม่ให้ไม่ให้
นี่มันมีแฟ้มเอาตำรามันมีแฟ้มนะจะบอกให้
โอ้โห อะไร
แฟ้มอ่ะเดี๋ยวไปให้แฟ้มแฟ้มแฟ้มให้
เอาทิ้งเอาวาง
เฮ
เลยแฟ้มเลย
้ย
อะไรอีก
มีเวนอะไรนี่ฟาโดม
โอ้โด
เออเวนเข้าโดม
อันนี้โบ
ตั้ง
อืม มาใครไม่มีเจ้าของ
โอ้ค่อยดี
เออ
มีคนใส่
ของนี่ทิ้งไปเลย
เสือ
แล้วลิสาเหรอ
ทิ้งไปเลย
เอ้าเสียงอะไรดับ
ไฟดับป่ะ
ไม่ดับ
ไม่ดับเหรอคะ
ไม่ดับเหรอ
พัดลมอ่ะพัดลมหลังเจ้าติดไหม
นี่ต้องเก็บไว้นะ
อ้าวไม่ดับ
เออไฟติดอยู่
ไฟไม่ได้เข้าไปก็ตัด
ไม่ดับไม่ดับ ตู้เย็นระดับเฉย
เฮ้ยเดี๋ยวมันตัดไฟ
ต่อไป
ไม่ได้
กี่นาทีละ
โอ้โหหลายนาทีเลย
เดี๋ยว
เพื่อนว่าไง
เอาเร็วถามเลยไหม16 นาทีแล้ว
เอา real time เลยนะ
เออ เออเออ
ใส่เลย
ไปเลยยาว
อืม
มันมีรังเลย มันมีรังฝารังแก้วใช่ไหมป้าบ้านเอาไปรังนึงอ่ะ
มี
เอามา ได้เวลาเก็บของมันแล้ว
ได้เวลาเก็บแล้วใช่ไหม
นะคะเรียบร้อยเราก็ได้เวลาเก็บ ไหนอีกเนาะ
อ่ะ
ฮะ
แม่พูดซื้อส้มตำซื้ออะไรมาหรือเปล่าเนี่ย
ชื่อแต่ส้มตำมาแล้ว
เออมันกินเมี่ยงมันจะกินอย่างอื่นเลยบอก
ส้มตำกับข้าวเหนียวข้าวเหนียวก็ซื้อมา
เกือบเหยียบเลย เอาตรงไหนดีวะ
เพลง มีหนังยางไหม
เอาเพลงมาถึง
อ๋อมีดลัง
อ๋อลืม
เก็บไปได้ไหน
เออนึกว่าจะลุงเปิด
โอ้
เราก็ลืมไปว่านิดมา
นี่ใส่ไม่ได้ยาวไปต้องลงไปเก็บที่ออฟฟิศ
ยาวไหม
ยาว ต้องลองเก็บที่ออฟฟิศอันนี้ เดี๋ยวว่าข้างล่างมีที่ที่ใส่หรือเปล่า
ข้างล่างโล่งหมดแล้ว
ที่แบบยาวๆได้ไหม
โล่งหมดแล้ว
มันปิดมาได้แล้วจะเอาเสือใส่
เอาใจว่าออกเอากล้องให้อยู่ ถ้าจะคือชั้นพูดมันจะมีวางยาวๆได้อยู่รู้สึกว่า
ทำได้แต่
วางขอบวางนอน
วางนอนไงวางขวางอ่ะ
มันต้องใส่ขาก่อนเพราะมันเปิดเพลงลำบาก
ใส่ขาก่อนเปิดเพลงเอามือเปิดเพลงให้เพื่อนเหรอ
อืม
อันนี้ใส่ไว้ก่อน
ใช่ใช่ใส่ไว้ก่อน
เอากล่องมาทิ้งของมันไม่เต้
พี่เสืออยากพี่เสืออยากดมยาดมไหม ยาหอม3,000 ปี เอาผ้าปาก
ทิ้งเหรอ
ทิ้งหมดเลย
ทิ้งกันก็ทิ้งเลย
อ่ะเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว เก็บมาได้ โอ้ ที่เกลือเดียว
โยนใส่ทำไมเราไม่เห็น
ไม่ได้ใส่กุญแจ
ช่วยเลย
ไม่ได้เก็บเลย
เรียบร้อย อันนี้ก็จะใส่ในรังเองค่ะไม่ได้ไป
อะไร
ในรังเอง เอาไว้ ที่เราใช้กันหน่อยเนาะ เปิดมาเลยเนาะ
อันนี้มันเป็นแต้มสีอะไรเนี่ยเสือที่มือ
เออนี่อันนี้ใส่ที่ข้าง อันแนวตวงแนวตวง
ตวงอันนี้ตวง
ป้าผ้าใหม่ ซักให้แล้วอันนั้นเอาผ้ามาซัก
อันนี้ไม่ใช้ทำอะไร
อันนี้ก็ได้ติดแก้วไงของใครของใครอ่ะ
อ๋อติดก็เขียนชื่อ
ของใครอะไรอะไร
เป็นปุ๊
อันนี้วัดตวงใช่ไหม แก้วอะไรอ่ะ
ใส่ไปได้ลิ้นซักแล้วล่ะ
นี่ก่อน
มาใส่เดียว
อันนี้อะไรที่ใส่ผมบ่
อืม
ใส่ผมอาบน้ำบ่ป้า
ผมกาแฟ
เออกาแฟ
อ๋อนึกว่าจะใส่ผมอาบน้ำ
เออใส่หรือเปล่า
เออ
เอามาใส่ตอนนาฬิกา
นี่เมื่อนั้นน่ะไปซื้อเนี่ยมันเป็นอันนี้แหละ อันนี้สีทอง
คุณพ่อ
มันขับอะไร
ไม่ขาอะไรวะเนี่ย
อันนี้ไว้แกคือเดี๋ยวแกหาหัวโต
ได้แล้ว
เสือ เสือตรงอ่างล้างแก้วเดี๋ยวแกหาหัวโตแล้ว
เออ
เอาเรื่องอ่างเลย
เออ
รอ เราใส่ขาโต๊ะ เอานี่ก่อนเอาเนี่ย
เป็นอันเสร็จ
เก็บเก็บเก็บเรียบร้อย
ล้างมือ
เราใส่ขาโต๊ะแล้วมั้ง
โอ้ย
คลิปนี้ก็จบสวยๆ จะได้กินกาแฟแล้ว
ใส่ขาโต๊ะก่อน
กัน
ล้าง
ไปในบ้านลงใช่ไหม
ฮะ
จ้ะ
ล้างถังน้ำแข็ง อันนี้ทำไมเช็ดหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย ไอ้ชานี่เช็ดหมดแล้วบอก
นี่นะคะซีคลิปนี้ก็อยู่กันยาวๆเป็น real time ไปเลยนะ
ไม่ใส่ขา เปิดไม่ได้ใส่ขาก่อนมันเปิดไม่ได้ แล้วนั้นว่าประกอบจะประกอบไม่ได้